สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามากินนะครับฉอเล้งนะครับหมี่กระเฉดตลาดพลูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้คนเยอะมากเลยนะเราจะมาดูกันว่าหมี่กระเฉดตลาดพลูเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะฮะแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะครับ
มีเมนูให้ดูตั้ง3แผ่นคิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะไรเพราะมันน่ากินหมดเลย
ให้เลือกนะครับ
อยากโดนอะไรเขาบอกว่าอันนี้ต้องโดนจะกินไหมแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบมันไม่กรอบ
นะครับ ฉอเล้งนะครับจริงๆแล้วฉอเล้งเนี่ยชื่อดังของเขาคือหมี่กระเฉดตลาดพลูนะครับแต่ว่า มีเมนูเยอะนะครับ
มี3แผ่นนะจ้า เอางี้เลย ผัด หมี่กระเฉดโคตรปู
ค่ะผัดหมี่กระเฉดโคตรปู
อยู่ไหนเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่ด้านหน้าด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่ง
เอาเป็น200 205
อ๋อ200แต่ว่าไม่ใส่พริก
แต่ก็
อ๋อ
200ก็เยอะอยู่ค่ะมันจะมีเหมือนเพิ่มปูขึ้นไป200ก็250
มันจานใหญ่ไหมครับ
ทานสองคนได้
อ๋อ
อ้าวเหรอเดี๋ยวเราต้องสั่งอีกจานหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
นะคะ ว่าถ้าบางคนมาเขาก็เหมือนทานเคยทานรวมมิตรไหมคะรวมมิตรธรรมดารวมมิตรจานขาวบางคนก็ทานคนเดียวบางคนก็ทานสองคนมันแล้วแต่ ถ้าเราทานน้อยก็ทานสองคนได้สบาย พอกันดีกว่าถ้าอิ่มแล้วค่อยสั่งใหม่
น้ำ
แล้วนะครับก็มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับเมนูนะครับ หมี่กระเฉดปูนะครับ เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยนะครับโคตรปู
โคตรปู จานเล็ก
นะครับโอเคเดี๋ยวเรามีคนจะกินให้ดูนะครับ คนกินเขาเริ่มจับช้อนแล้วนะครับ เขากินปูก่อนเลยเฮ้ยหมี่กระเฉดโคตรปูเขาต้องกินกับหมี่เนี่ย ปรากฏว่ากินปูหมดนะครับเหลือแต่หมี่ คือ อันนี้อีกเมนูหนึ่งนะครับเมนูก็คือ กะเพราหมูหมักนะครับไข่มังกรนี่โอ้โหไข่มังกรใบใหญ่มากนะครับ ซึ่งไข่มังกรก็คือไข่เค็มนั่นเองนะครับมาในรูปจานรูปหัวใจนะครับอ้าวอันนี้นะครับก็ยกให้เลยนะฮะ นะเอาถ่ายรูปไปนะครับ วันนี้เรากินกันแค่2อย่างพอนะครับดึกแล้วนะครับกินมากนะครับเดี๋ยวจะเป็น ไขมันพอกตับนะครับ แล้วก็คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อาจจะสูงเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ เผลอๆอาจจะมีโรคมะเร็งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เดี๋ยวก็ผมชิมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวที่เหลือให้แฟนทานไปนะครับ
จะต้องไปทำบุญ แบบด่วน